โอเคนะครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเรื่องด้วยละกันนะครับผมใช่ วันนี้เรามาอยู่กันใน Minecraft Mod ที่ มันมีชื่อว่าเดี๋ยวมันแหลกวันเนี้ย โอเค วันนี้เรามาอยู่ใน Minecraft Footy Minecraft Footy Mod Mod นะครับผมนะ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ไป ผมทิ้งโหลดไว้ใช่ อะไรตกตายไป อาหารอย่างน้อยก็มีอาหาร โอเค ก่อนอื่นผมต้องเจอหมู่บ้านให้ได้ก่อนนะทุกคน แล้วก็ เราจะต้องคาบขวานด้วยนะ โอเค แล้วก็ เราจะต้องไปหาหมู่บ้านกันนะครับผมนะ ซึ่ง ไอ้นั่นมันคืออะไร คือผม หมดนี้ผมไม่ได้ชีตนะ อันนี้ผมเจอจริงๆ มันคืออะไรก็ไม่รู้ ช่างมันก่อนแล้วกันนะ เอาอาหารก่อน อาหารก่อน กินตายไป แตกไป แกะน้อย แกะไป ผมต้องหาอาหารก่อนวัว อุ้ย เจอเหมืองเลยว่ะ โชคดีศาสตร์โชคดี หมู่บ้านเป็นสิ่งที่เราต้องการนะหมู่บ้านกับแบบ ตอนนี้ผมต้องการหมู่บ้านไป ก็ ขุดหินสักนิดนึง เฮ้ย ได้ยินเสียงแมงมุมครับทุกคน คือตอนนี้ผมต้องการแมงมุมมากๆ โอลิเชตแหลก The fuck What the fuck ไป เยสโตนเอทไป ไอเนี่ย ตอนนี้เราอยู่วายก่อน 59จะบ้าหรือไงฟะเนี่ย
2,000 years later.
ขุดมาอย่างเพลินเลย pickaxe แตกเฉยแล้วทีนี้ ซวยละสิ เรายังไม่เจอเหล็กเลยครับทุกคนนะ เราขุดมาแบบไกลจัดเลย แล้วเราก็ยังไม่เจอเหล็กเลย โอ้ย ประเด็นคือไม่เจออะไรเลยด้วยนะ ว้าวทุกคน เจอเหล็กแล้วว่ะ เฮ้ยไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าเหล็กนี่มันจะหายากขนาดนี้ โอเค น้องก็เจอแล้วเว้ย เจอไดมอนด์อีกก็ยิ่งดีละ มาเผาสักหน่อย สักนิดสักหน่อย สักหน่อยสักนิดละกันนะ เตรียมตัว save ไปก่อนเลย เจอถ่านสักตัวก้อนก็ยังดีเว้ย โอเค แต่ผมต้องการเหล็กนะ อันอย่างเดียวเลยทุกคน โอ้โหแม่งเจอที่เจอเยอะๆแบบนี้แหละชอบ เจอเยอะๆแบบนี้แหละนะครับผมชอบครับ ตอนนี้เรามีหมวกเลยอันนี้8บวก7เป็น15บวก4 19เหล็ก9เออผมต้องการเหล็กอีก10อันครับทุกคน เราก็ขุดไปเลยแล้วกันนะทุกคน ขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเหล็ก Holy fuck ทุกคนผมมาเจอไดมอนด์ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมไม่ได้โกงเดี๋ยว ทำไมผมมาเจอไดมอนด์เนี่ย เฮ้ย โชคดีจัดเลยโชคดีจัดแต่ว่า คือผมต้องขึ้นไปข้างบนไปหาตัวคราฟของผมใช่ไหมเนี่ย หืม โอ้ ไดมอนด์ว่ะ ตอนนี้เราต้องการเหล็กมากๆครับทุกคนนะ ก็จะเอา diamond ขอร้องล่ะ ขอให้มีอย่างน้อย 3 เม็ด ถึง 8 เม็ด ขอร้อง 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 อันนี้ผมขอร้องจริงๆ ผมไม่ได้โกงนะ ขอร้อง ถ้าผมได้ประมาณสัก 3-4 เม็ดก็อาจจะครับรองเท้าก็ได้ 2 เม็ด 1 เม็ดอาจจะไปครับดาบอะไรประมาณนี้นะทุกคน ตอนนี้ผมน่าจะคราฟกางเกงได้แล้ว แต่ว่าผมต้องการ 8 เม็ดเพื่อไปคราฟชุดเกราะ diamond นี่ผมขอร้องจริงๆนะเนี่ย ขอร้องเลยนะ ขอร้องเลยล่ะ 1 เม็ด
何？お前はもう死んでいる。
3 ขอบคุณ ขอบคุณครับ นี่มาดีแล้วก็ พร้อมพร้อม พร้อมพร้อม เหนื่อยจังวะ โอเค หลังจากที่เราได้ ทำมานานมากๆ กว่าจะได้ของแต่ละอย่าง flint ก็นาน feather ก็นาน โอ้ย แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมนะ มันก็เป็นอะไรอย่างอื่นไม่ได้นอกจากลูกธนูนะครับ ซึ่งเราต้องรอจนถึง เรียกอะไรนะ เราต้องรอจนถึงนี่ทุกคน เราถึงจะ craft bow ได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราขอรอจนถึงกลางคืนเลยแล้วกันนะครับผมนะ ทำคลิปไปเลยคือมันนานนะทุกคน ไปกัน เบื่อว่ะ
2,000 years later.
รอมาโคตรนาน โคตรของโคตรของโคตรนาน ว่าเอ๋ย แม่งรอมันโคตรนาน คือกว่าแม่งจะมานะเอ็มไนท์เนี่ย คือแม่งนานแบบ นานอย่างเหลือเชื่อ มา ที่ผมจะต้องรอ โลกซอมบุกซอมบี้ เฮ้ยทุกคน ผมเจอเป้าหมายของเราแล้ว2ตัว ไปเดอร์ โอ้ยชิต creeper เออ creeper เราไม่ยุ่งกับนายเพื่อน โอ้ย creeper ไอ้ creeper โง่ ไม่เป็นไร เราเอาตัวนี้ก็ได้ เราเอาตัวนี้ก็ได้ เฮ้ยได้มา1ใหญ่แล้วว่ะทุกคน กันดิจิตอล ดิจิตอลนั่นตกมากเลย ละกัน เฮ้ยขอสับสนุหน่อยละกัน spider ระวังลูกธนู ระวังทั้ง spider ทั้งลูกธนูนั่นแหละ โหไม่ drop ว่ะทุกคน โคตรดวงโคตรซวยเลย spider มันจะมีตาแดงๆนะครับนะ ถึงเวลาออกล่าของตุนละ ถึงเวลาออกล่าของตุนละ spider combo ไปก่อน โดน combo แตกตาย เฮ้ย spider เดี๋ยวจะตายทำเป็นเล่นนะ อุ้ยพอแล้วพอแล้วเราไม่ต้องการแล้วเด้อ เอออย่า อู้มไปก่อน ออกกลับแล้วเพื่อนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อู้มไปแล้วไม่โดน damage ครับผม spider เราก็ยังอยากจะล่านายแต่ว่า เราไม่มีเหตุผลที่จะต้องล่านายแล้วเพื่อน ไม่นายต้องมายุ่งกับเรา แต่ยังก็ฟาร์มเวลครับทุกคน กลับแล้วกลับแล้วครับกลับแล้วครับยอมนะครับ fucking shit shit เอา เดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะ ตัวแล้วสิทีนี้ ผมเคยใช้แผนนี้ครับทุกคน มันคือแผนการ 300 IQ นะ ไม่เอา creeper หล่นใส่หัวมาจากข้างบนนะเฮ้ย นอนข้างล่างไม่ได้ก็มานอนข้างบนนี่แหละ เอ้า ไอ้เชี่ย นอนข้างบนเลยละกัน ทุกคนครับ ผมขอเล่า story ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ คือ เริ่มแรกเนี่ยทุกคนก็เห็นผมไปฟาร์ม iron แล้วก็ได้ diamond ชุดเกราะใช่ไหมครับ แล้วก็ คืออะไรรู้ไหม คืออยู่ๆอ่ะทุกคนแบบมัน bug ครับ แล้วก็ ทุกอย่างมันหายไปหมดเลย แล้วผมเนี่ยก็มาสร้างโบใหม่ แล้วก็มาหา แล้วก็ ฟาร์มของใหม่ ผมเสกมันเลยแล้วกันขี้เกียจฟาร์มแล้ว นี่เสกเหมือนแบบของเหมือนต้นฉบับเลยนะ ประมาณนี้ อันนี้ไม่โกงนะ อันนี้ก่อนจากโบที่แล้วนะ แล้วเราเริ่มตามหารังผึ้งกันเลยครับ ไปกัน เฮ้ย ทุกคน What ทุกคน เดี๋ยว นี่ผมมาเจออะไรเนี่ยทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่มันคือ รอพอหรือเปล่า รังผึ้งอ่ะ อันนี้ทุกคนที่ผมบอกอ่ะ มันคือรังผึ้ง ไม่พูดเลยแล้วนะ เอาจริง ใช่ คือถ้าเผลอไปตีนี่คือทั้งรัง ทั้งรังมันจะออกมาจิ้มจิ้มจิ้มเรา เราตายแน่นอน ขอ save ก่อนเลย save ก่อนเลย ซึ่งราชินีผึ้งเนี่ยมันเลือดมี101นะ เราจะมาลอง loot ของกันก่อน เอาที่นี่ไงทางเข้า โอ้ย เราจะมาลอง loot ของ ดูเลย ว้าว ได้เป็นอะไรเนี่ย ทุกคนผมผิดไปแล้วยกโทษให้ผมด้วย โอเคนะทุกคน คือเมื่อกี้นี้เนี่ย ผมลืมเสกอาหารให้ตัวเองโอเคเอาใหม่ไป เมื่อกี้ผมก็ลดมาได้หวุดหวิดแล้วก็เสกอาหารได้แล้ว ผมจะไม่ไปทุบอีกแล้วขอร้องทุกคนครับยกโทษให้ผม ว้าวคือถ้าเราเนี่ยโชคดีนะทุกคน เราจะเจอ Stinger Sword ซึ่งมันเป็นของที่เราสามารถ loot ได้ในเขาเรียกนะ แหลกบ้าบอเลย loot ได้ในกล่องนะครับผมนะ ซึ่งเราเป็นบีได้เนี่ย เราจะได้ของสุดพิเศษเป็นหมวกของผึ้งนะ เดี๋ยวกล่องไหนเรา loot ไปแล้วก็ทุบหน่อยละกัน กล่องนั้นอีก นั่นไง ขอร้องละขอดาบหน่อยได้ไหม ขอดาบ ขอดาบโอ้โห ใช้ดาบครับทุกคน ถ้าเราดาบนี่มันโหดอยู่นะ แต่ถ้าผมไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ game mode spectator แล้วก็เดี๋ยวผมจะไอ้นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะ game mode spectator แล้วผมก็จะเสกมานะ เพราะว่าถ้ามันไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะเสกมารีวิวให้ ได้หรือยังอ่ะ ดาบ Stinger Sword ไอ้ Stinger นี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับผมนะ อันนี้แล้วอันสุดท้าย ไม่รู้อันสุดท้ายหรือเปล่าขอร้อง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  อาโจ หมดแล้วเหรอ อัน นี่ไง คือตอนนี้เนี่ยผมต้องการแบบ รังผึ้งสุดสุดสุดวิสุดเดช เฮ้ยชุด ผมได้ Stinger Sword แล้วทุกคน ซึ่งดาบอันนี้เนี่ย 4ดาบอันนี้มีความเร็วในการโจมตี2โอ้ยใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ damage 4ซึ่งถ้าเราตีไปเนี่ยมันจะติดพิษ ไม่เว้นแต่ผึ้งผึ้งก็จะติดพิษครับทุกคน คือมันเป็นดาบที่ค่อนข้างโกงนะครับนะ ดู นะตี2แต่ครับผมหมู นี่ผมลองตีนะ โอ้แหลกแหลกแหลกเซิร์ฟแหลก นี่ครับทุกคน มันก็จะติดพิษ ไว้แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็จะฆ่าไอ้เจ้าตัวนี้ครับผม ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมขอนอนก่อนแล้วกันนะครับผมนะ เจอกันวันต่อไปแล้วก็มาอยู่กันในเช้าวันที่2แล้ว กินอาหารเติมเลือดก่อน ซึ่งเป้าหมายในวันนี้เนี่ย จะ complete successful ถ้าเราฆ่าไอ้เจ้า Queen Bee บ้าบอนั่นน่ะ ขอบอก skill ของ Queen Bee ก่อนนะทุกคน คือถ้า Queen Bee เนี่ยมันโจมตีเราเราจะติด nausea สุ่มติด nausea นะ สุ่มย้ำว่าสุ่ม แล้วก็ skill 2ของมันก็คือ มันจะ summon bee 3ตัว ซึ่งมันจะโกรธเราโดยอัตโนมัติเลยครับทุกคน ยิงว่ะ ยิงเราเด้อเหรอปะซู ยิงดอกที่2ไป ยิงดอกที่3ไปต่อ ยิงดอกที่4โอ้ย fuck ผมต้องยิงลูกน้องมาก่อนลูกน้องมันโคตรเยอะเลย นักแม่นธนูมือหนึ่ง ไม่ใช่ อย่างนี้ อย่างนี้อ่ะ โอ้ย fuck โอ้ยพี่กล่องพึ่งนี้ก็แรงใช้ได้นะ ยิงยากจังวะ โอ้ย fuck โอ้ย shit จะมาก็มาเถอะจะมาก็มาเถอะ จริง เอาเรื่อง ดูความโหดของ Queen Bee แต่เมื่อกี้เห็นมัน summon ไหม คือแม่งแบบ ก็เกินไป ดู กระหน่ำยิงมาเข้าไป หมดแล้วสิครับทีนี้ เราลองดัก Stinger หน่อยดิ แกมา ผึ้งติดพิษเป็นไง ติดพิษไปดีผึ้งติดพิษไปดี ติดพิษไปดีไอ้ผึ้งแต่เราก็ติดนะ นี่มันคือความโหดของการได้การฆ่า Bee Swarm ตายแล้วกูเอ้ย มา งั้นเรามาปิดบัญชีให้จบๆกันเลย Fuck อะ มาเลยมาดิ จะมาก็มาเถอะ กูไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้วเด้อ มาก็มาเลย มาสู้กันในรังมันนี่แหละ อ๋อ ผมลืมเก็บไอ้เจ้า arrow มา จะมาก็มาคือ จะมาก็มาคือ ตีนี่ อุ๊ย ติด nausea damage แม่งไม่ใช่เล่นๆ damage แม่งไม่ใช่เล่นๆนะ วะ โอลีร้าน โอลีร้านบ้าดิ ทุกอย่างให้มันจบๆกันไป มา มาเหรอฮะ จะมาเหรอ เอาแตกแล้ว แตกแล้ว ยาฮูภารกิจในวันนี้สำเร็จแล้วว่ะ แตกแล้ว ก็กากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย ดูความแรงของพิษมันสิครับทุกคน นี่ขนาดผมใส่ชุดเกราะเหล็กเต็มยศนะ โดนมันไปทีนึงนี่ ว้าว นี่มันคือดอกของ bee ครับผม ของ Queen Bee มันคืออะไรเนี่ย Bee Eterna อุ้ย มันน่ารักว่ะ บวกกับ skin ของเราโคตรน่ารักเลยทุกคน เรากลายเป็นผึ้งแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมคือผึ้ง <laughs> ถ้าลองทุบมันจะตีเราไหมอะ มันก็แสดงว่ามันไม่ตีเรา หรือว่ามันแค่ไม่มีผึ้ง ผมว่ามันไม่น่าตีเราแหละทุกคน เพราะว่าผมแบบ เราไปดูในนี่แล้วอะผมแก้ทำเป็นไม่รู้อะใจไป นี่ติดพิษไปดี โอเคนะครับผมนะ ก็ ถ้าเราเนี่ยทุกคนมันมี skill 2ปลดล็อก skill 2ถ้าเราใส่ Bee Eterna ไว้ แล้ว เรากด shift ที่ขวา มันจะ spawn ผึ้งที่เป็นแบบฝ่ายเรามาให้นะครับผมนะ แล้วจากนั้นเนี่ยมันผึ้งตัวนี้มันก็จะแบบเขาเรียกนะ มันก็จะฮิวให้เรานะทุกคน ก็คือเอาง่ายๆอ่ะทุกคน คือมันยอมสละชีวิตเพื่อเราอ่ะ คือมันยอมสละไอ้เจ้าแบบ Stinger เพื่อเราอ่ะทุกคน ขอบคุณมากเจ้าผึ้ง แต่ว่า skill นี้เนี่ยมันมี cooldown เยอะนะครับผมนะ แต่ว่า skill regen แม่งโคตรโกง ไอ้ skill แบบไอ้อะไรนะ ไอ้กด shift คลิกขวาแม่งโกงจัด แม่งโกงจริง คือแม่งฮิวโคตรแรงดู โอเคนะครับผมนะ ตอนนี้เราได้ทำการ game mode creative เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราต้องลองเอา Queen Bee มาแบบ test กับไอ้นี่ดิ มาเลย นี่ดูไม่เว้นแต่ Queen Bee ก็ติดพิษนะครับผมนะ ซึ่งดาบนี้เนี่ยเป็นดาบที่โกงมากๆนะครับผมนะ ก็ดาบนี้เนี่ยมีโอกาส drop ก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะครับผมนะ ก็ถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ย ก็ผมบอกไว้ต้นคลิปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับผม ก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้ ซึ่งคลิปเต็มของผมเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าแล้ว เพราะว่าไอ้เจ้าอันเนี้ยมันหายากมากๆนะครับผม จริงมันหายากจริง เดี๋ยวผมลองเอาอันนี้มา แล้วดูความสวยของมันสิครับทุกคน นี่ครับทุกคนลองดูความสวยของมัน ว้าว อย่างกับฟางเลยอะ อย่างกับเป็นแบบอะไรสักอย่างที่เป็นฟางแล้วดูดิ มองจากข้างบนโคตรสวย โคตรของโคตรสวย การันตีเลย 100% สวยจัด โคตรของโคตรของโคตรสวย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วนะครับผมนะ ไปกัน ยาฮู